แก่งกระเบายามน้ำหลากนะครับนี่ที่นี่แก่งกระเบานะครับผม บรรยากาศแก่งกระเบามาฝากเพื่อนๆนะครับ ธรรมชาติสวยงามมากเลยนะครับ แก่งกระเบาเด้อพี่น้องเด้อพาเพื่อนๆมา เลาะเที่ยวแก่งกระเบานะครับ มาชมบรรยากาศแก่งกระเบาสวยงามขนาดพี่น้องป้าที่ตกเนี่ย บอกพี่น้องสวยงามมากนะครับแก่งกระเบานะครับ มาพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมแก่งกระเบานะครับมาไหว้องค์ ปู่ พญาศรีภุชงค์นะครับมุกดาภุชงค์นะครับ พญาศรีภุชงค์มุกดานาคราชนะครับผมนี่ มาแวะมาเที่ยว มาแวะแก่งกระเบาเลยมาถ่ายรูปให้เพื่อนๆเบิ่งนะครับ บรรยากาศแก่งกระเบานะครับผมนี่พาเพื่อนๆมา ไหว้ขอพร องค์ปู่พญา ภุชงค์นะครับพญา พญาศรีภุชงค์มุกดาหารนาคราชนะครับผม มุกดานาคราชนะครับผมนี่ เป็นพญานาค เสียนเสียนหนึ่งนะครับเสียนเดียวนะครับเนี่ยสูงตะการตาเลยนะครับ นี่บรรยากาศมาฝากเพื่อนๆพอดีได้มาซื้อหมูหันเนาะเลยแวะเข้ามาพาเพื่อนๆมาเที่ยวกราบไหว้นะครับ กราบไหว้องค์ พญาศรีภุชงค์มุกดานะครับ มุกดานี่ครับ แดนศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่ มันก็วนมานี่มาขอพรนะครับพวกขึ้นมาตั้งแต่แรกๆเลยครับ มาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับนี่ มาตั้งแต่ลอดลอดอุโมงค์ขอพรเนาะ เป็นอุโมงค์นะครับมีทั้งโชคลาภความสำเร็จ ร่ำรวยนะครับ นี่ทางออกทางเข้าแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับ พาเพื่อนๆมาจุดเริ่มต้นเนี่ยตรงนี้เลยนะครับนี่จะเป็นหางของท่านนะครับ นี่พาเพื่อนๆมาไหว้องค์พญาศรี ศรีภุชงค์มุกดานาคราชนะครับผม มุกดาเอ้าคือบ่ไป